ครับที่ผ่านไปที่ผ่านมาเราหายไปไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆก็อยู่นะครับ ก็มีละครอยู่เรื่อยๆแต่อาจจะน้อยลง แล้วก็มีทำเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะไม่ได้โผล่มาข้างหน้ามาก แล้วก็เอออาจจะเป็นเพราะเมื่อก่อนคนคุ้นชินเรากับช่องเจ็ด
อืม
แล้วแล้วพอเราไม่ได้ไม่ได้เล่นละครจากวงหรือไม่ได้อยู่กับช่องเจ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีละครทางช่องเจ็ดแล้วคนก็รู้สึกว่าไม่หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อืม
ในวันที่ตอนที่ไม่มีละครกับช่องเจ็ดตอนนั้นเราอะไรยังไงบ้างครับผม
ก็มีทำเบื้องหลังครับ แล้วก็ไม่มีช่องอื่นๆเอ่อจังหวะโอ้ไม่ได้เล่นช่องเจ็ดมาเกือบน่าจะสิบปีแล้วมั้ง
อืม
เออแล้วก็ไปโผล่ช่องสามไปโผล่ช่องวันไปโผล่รับเชิญนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ได้ขออนุญาตถามตอนที่ไม่ได้เล่นช่องเจ็ดมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เออ ก็ไม่มีอะไรอยู่วันหนึ่งก็คือ เราก็คงโตขึ้นแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็มีนักแสดงใหม่ๆขึ้นมาเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นแบบแล้วเราก็ไม่ได้เป็นเด็กช่องไม่ได้เซ็นสัญญากับช่องเพียงแต่ว่าเราก็เล่นอย่างแต่กับช่องเจ็ดพอตอนหลังพอเป็นโผล่ช่องอื่นบ้างคนก็อ้าวมาได้เหรอเล่นได้เหรออะไรก็เลยอ้าวเอ้าก็เลยก็เลยไปมีงานช่องอื่นๆต่อ
มาได้ด้วยเหรอ อ่า แสดงว่ามันก็มีคำถามตอนที่พอเราไปโผล่ช่องอื่นคนเลยถามว่าอ้าวเล่นช่องอื่นได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ตรงนั้นเราตรง
คนถามเยอะไหมคะ
ก็ตอนแรกๆก็เยอะครับเหมือนกับว่าอ้าวก็นึกว่าเล่นแต่ช่องเจ็ดแล้วก็โอ๊ยปูนนี้แล้วอายุเท่านี้แล้วก็เล่นได้หมดแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า ตอนนั้นเราตกใจกับคำถามนี้ไหมครับมันหรือว่า
อืม ก็ไม่นะแต่ก็เข้าใจอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าหน้าตาเราก็ดูเป็นเหมือนโลโก้ช่องเจ็ดเออว่าเล่นในช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
เออ
หรือเพราะการที่เราเล่นช่องเจ็ดมานานมันเลยทำให้สุดคนเข้าใจว่าเราเป็นเด็กช่อง
ใช่ ใช่อย่างนั้นมากกว่า
ถ้ามองในมุมของนักแสดงอิสระทั่วไปมันทำให้เราเสียโอกาสไหมอะกับการคนที่ติดภาพว่าเราเป็น
เหมือนโลโก้ช่องเจ็ดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ มันก็สองแบบคือเมื่อก่อนเนี้ยคือการที่แบบว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะบางคนที่อยู่กับช่องหรือเซ็นช่องเล่นแต่ช่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยข้อดีก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็มีงานใช่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนหลังงานมันก็อาจจะต้องถูกแชร์ไปให้คนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปแต่ยุคสมัยมันก็
มีงานป้อนตลอด
พอเป็นเดี๋ยวนี้บางคนก็อยากเป็นอิสระมากกว่าเพราะได้รับงานหลายช่องได้มากกว่าอะไรเงี้ยเพราะบางทีรับงานช่องเดียวอาจจะแบบปีหนึ่งอาจจะได้แค่เรื่องหนึ่งหรือสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอิสระก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าแต่ในขณะเดียวกันเมื่อก่อนเนี้ยพอเป็นอิสระมันก็อาจจะทำให้ช่องก็น่าจะเลือกเด็กช่องก่อนหรือคนที่ทำงานกับช่องมาก่อนอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
เราอยู่ช่องเจ็ดมานานยัง
ที่
โอ้
ตั้งแต่จากวงตอนเช้าเลย
ก่อนนี่ครับ
อ่า
พอเล่นเล่นละครหลังข่าวมาก่อนก่อนจะมาจักรวงก็น่าจะยี่สิบห้าปีนะมั้งยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีได้
พี่ถึงจำได้ไหมตอนที่เล่นช่องเจ็ดวันหนึ่งต้องถ่ายกี่เรื่องหรือว่าเดือนหนึ่ง
เคยเยอะสุดแบบวันหนึ่งสี่เรื่องอะ
วิ่งยังไง
เอ้ยวันเออวันหนึ่งสี่กองเช้ามาถ่ายกองหนึ่งถ่ายกองละครจักรวงศ์กลางวันวิ่งไปถ่ายละครเย็นเพื่อต้องออกเย็นนั้นตอนเย็นไปถ่ายละครคืนแล้วก็ตอนดึกกลับมาถ่ายจักรวงศ์
อ่า
เคยที่แบบแบบแน่นสุดๆเพราะเมื่อก่อนละครมันไม่มีสต็อกไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ต้องแบบว่านักแสดงก็ต้องวิ่งเอาอะไรเงี้ยเออ
อ่าแล้วพอนะวันที่ต้องตัดสินใจที่แบบว่าไปรับช่องอื่นอ่ะตอนนั้นสัเขาเรียกนะงานเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยก็ ก็ไม่มีก็งานน้อยลงแบบเห็นได้ชัดอย่างปีละสี่ห้าเรื่องปกติก็อาจจะเหลือแบบเรื่องสองเรื่องหรือแบบอาจจะเป็นรับเชิญหรืออะไรเงี้ยมันก็ ก็ เออก็หายหายไปอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่าเออมีคนไปเล่นมีเพื่อนฝูงน้องๆพี่ๆน้องๆเฮ้ยแบบเอ้ย
อ่า ชาชวน
ได้เปล่าอะไรก็ได้เรารับได้อะไรเงี้ยเขาก็อ่าก็เลยมีติดต่อมาไปรับเชิญช่องอื่นบ้างพอรับเชิญเสร็จเขาบอกเฮ้ยมาเล่นได้ใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ติดอะไรใช่ไหมเราก็ได้ไม่ไม่มีปัญหา
อ่า อ่า เขารู้สึกไงกับคำที่ว่าอ้าวมันเล่นได้เหรอไม่ติดอะไรอ่ะตรงนี้เรารู้สึกว่ายังไงบ้างกับ
เราเข้าใจไงว่าคนคือหน้าตาเราดูเป็นโลโก้ช่องเจ็ด
เออ
เคยโดนปฏิเสธงานเพราะหน้าตาเป็นช่องเจ็ดก็มีใช่เขาบอกว่าอุ้ย
โลโก้อ่ะอ่ะ
เด็กช่องเจ็ดก็ช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ ซึ่งจริงๆเราทั้งชีวิตตั้งแต่เล่นช่องเจ็ดมาเราไม่เคยเซ็น
เราไม่เคยเซ็นสัญญา
เราเล่นแต่แค่เป็นโลโก้คู่กับช่องเจ็ด
เพราะว่าตอนแรกเข้ามาเวลาคนโปรโมทเราก็จะบอกว่า หลานคุณแดง
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่าอ่ะหลานผู้บริหารช่องจะไปช่องอื่นเหรอ
อ่า อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออทั้งที่เราก็ไม่ได้เซ็นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าก็นั่นแหละก็ก็ให้เกียรติผู้ใหญ่ด้วยเขาก็ให้เราเล่นแล้วก็มีงานเล่นเราก็เล่นไปวันหนึ่งพอมันมันเริ่มไม่มีงานเราก็ต้องไปทำอย่างอื่นหมายถึงว่าไป
อ่า อ่า
ไปโตที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
อ่า
พอวันที่ไม่มีงานอ่ะ เรารู้สึกยังไงเราต้องแบบปรับตัวเยอะไหม
วันที่งานน้อยลงวันที่รู้สึกว่าไม่เท่าเดิม
ใช่ ก็ ก็รู้สึกนะจากเออก็ต้องปรับตัวแหละ ตอนแรกๆก็ช็อกเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะจริงเหรอเราจะไม่มีงานจริงเหรอเอ้ยเดี๋ยวมันอาจจะเป็นแค่ปีนี้ปีหน้าอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันกี่ปีมันถึงพิสูจน์แล้วว่า
โอ้ยสองสามปีอะที่เริ่มแบบ เฮ้ยเฮ้ยจนแบบไม่มีว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีจริง อืมอย่างนั้นวันนี้อ่านมาเล่นซีรีส์วาย
ครับ
บทพี่หนึ่งเป็นอะไร
เป็นเจ้าของค่ายมวย
อืม
อ่า
อ๋อเป็นเจ้าของค่ายของพระเอกอะนะ
เออไม่ครับของอีกฝั่งหนึ่ง
นายเอก
ใช่ ไม่ใช่นายเอกพระเอกกับนายเอกเขาอยู่ค่ายเดียวกันปะ
ใช่ใช่ไงเพราะว่าพระเอกเป็นนักมวย
เออ ใช่ของผมเป็นเจ้าของอีกค่ายหนึ่ง
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่เจ้าของนี่เลย
กับการที่ต้องมาเล่นกับน้อง
อุ้ยก็ ดีเหมือนกันนะคือ เราชินกับกองละครไงพอมาเจอกองซีรีส์อ่ะมันเหมือนกับ เออมันมีมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกองละครแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็กทั้งทีมงานนักแสดงด้วยเลยมันก็จะมี
ๆปรับเปลี่ยน
energy แบบอีกแบบหนึ่ง กองละครมันก็จะเป็นอีกแบบหนึงคุ้นชินกับกองละครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็ได้พลังงานใหม่ๆ
อ่าแล้วพี่หนึ่งชินไหมเพราะว่าปกติเราต้องถ่ายไป
เออ
on ไปหรือว่าถ่ายเช้า on เย็นหรืออะไรเงี้ยเพราะนั้นวันนี้คือถ่ายเป็นสต็อกแล้วแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ สบายคือเราเจอลำบากมาแล้วไง
อ๋อ อ๋อหนักกว่านี้มาแล้ว
เมื่อก่อน เมื่อก่อนแบบว่าตีสามบทแฟกมาเอามาอ่านแล้วก็เล่นเลยอะไรเงี้ยแบบเออเพราะละครต้อง on เดี๋ยวนี้คือแบบสี่ทุ่มเลิก
อ่าอ่าแต่ว่าแต่ว่าของพี่หนึ่งไม่ได้เล่นเป็นวายใช่ไหม
เออ อะไรนะครับ
เล่นเป็นวายใช่ไหมหรือว่าเป็นผู้พิตักเหรอ
เออใช่ไหม
อ้าวใช่ไหมพี่ก่อนใช่ไหม
บ้าเหรอ ไม่ใช่ไม่รู้ไปดูเองเออใครจะดูเหรอวัยรุ่นนี่
ฮะ เอาเหรอ เออเออเออ
วัยรุ่นแบบว่าห้าสิบเขาจะดูเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เป็นไงบ้างพี่หนึ่งพอเรากลับเข้ามาแสดงหลายคนก็ยังเรียกร้องอยากให้เรากลับมาแสดงเรารู้สึกว่าเรายังเป็นที่ต้องการของตลาดวงการบันเทิง
ใช่โดยเฉพาะละครจักรวงศ์อ่ะคือแฟนคลับคือเราเขาจะจำเราจากตรงนั้นได้จากตอนเขาเด็กๆตอนที่เขาโตแล้วเขาแล้วเราเขาไม่เห็นเราเขาจะถามว่า เออไม่รับแล้วเหรอไม่เล่นเหรออะไรเงี้ยเออทำไมไม่กลับมาเล่นอีกอะไรเงี้ยเขาก็อยากเห็นเราบอกโอ้กลับไปก็คงเป็นพระเจ้าตาแล้วมั้ง
มันมันมีผลไหมกับการที่เล่นจากวงมาจนงานอื่นไม่สามารถเข้ามาได้อะ กับภาพอ่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน ที่แบบว่ามันก็มีที่แบบว่าเขารู้สึกว่า เฮ้ยหน้าตาดูเป็นจักรวงศ์ไปเคยโดนปฏิเสธเรื่องหนึ่งเพราะว่า เป็นละครพีเรียดแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวจะดู คนดูแล้วนึกถึงละครจักรวงศ์
นึกถึงธดามือถือตลอดเวลา
ก็เลย อะไรอย่างนั้นก็มีแต่มันก็แบบ
อ่า
ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย
โอเคครับ
ได้ครับ
พี่ถึงพี่ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน